ม้าแพะม้าแกะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ม้าม้า ม้าแพะม้าแกะว่าไงครับสวัสดีครับขอรบกวนหน่อยง่วงนอนเหรอ กำลังง่วงนอนนะเนี่ยเห็นไหมครับ อยู่ไอคอนสยามเขาเจ้าจัดกิจกรรมเอาสัตว์เลี้ยงมาให้ดูเลยเนี่ยท่านผู้ชม อยู่ชั้นสองเด้อเนี่ย แบ่แบ่ โอ้มามาแฮ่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  สองตัวเนาะน่าจะเป็นผัวเมียนะเนี่ย มันง่วงนอนแล้วเนี่ย ง่วงนอนแล้วครับ รบกวนหน่อยนะครับ น่าจะใหญ่สุดแค่นี้นะท่านผู้ชม มาแคะ ไอคอนสยามท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่าไอคอนสยาม เขาเจ้าจัดกิจกรรม นี่ครับนี่ครับ จัดกิจกรรมเอาสัตว์เลี้ยงมาให้ดูให้ชม มีหลายสัตว์เลี้ยงมีหลายแบบ เนี่ย สื่อป้ายกับแบบนี้เลยท่านผู้ชมจะเข้าไปได้มั้ยเนาะเขาปิดหรือเปล่าเนาะ อันนี้ลูกหมูเนาะหมูน้อยนี่ท่านผู้ชมนี่ โอ้เขาจะเอาเก็บไปตัวนี้ เขาจะเอาเข้ากรงเลยเนี่ย <laughs> บ่มีคนมาเบิ่งเลย เห็นได้ก็ให้ดูมันดูมันเข้ากรง มันจะเข้ายังไง โอ้เขาเจ้าเก็บแล้วเนี่ย เขาจะป้อนนมมันด้วยเนี่ย อ้าวอ้าว <laughs> ดูดูดู มันจะเข้าไปนอนแล้ว <laughs> โอ้เข้ากรงเรียบร้อยโอ้สุดยอดมาก เรียบร้อย อันนี้น้องกระต่ายท่านผู้ชมเนี่ยกระต่าย เนี่ยมันจะเป็นคอกคอกแบบนี้เป็นกรงกรงแบบนี้เนาะ โอ้น้องกระต่าย น่ารักมากๆเลยอยู่ไอคอนสยามท่านผู้ชม นี่แบ้แบ้หรือว่าแพะนะ โอ้ยร้องดังมากเลย สวัสดีครับ <laughs> ฮะ ร้องสิ โอ้ นี่ครับ น้องแบ้แบ้แพะแพะ อันนี้จะเป็นแกะเนาะแต่ร้องเหมือนแบ้เหมือนแพะเลยนะแกะ แกะแกะแกะ <laughs> เห็นไหมครับ ขนยุยยุยเลย ขนยุยยุยเลยนะ น่าจะหิวหรือเปล่า นี่ ม้า ม้าแพะม้าแกะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ม้าม้า ม้าแพะม้าแกะว่าไงครับสวัสดีครับขอรบกวนหน่อยง่วงนอนเหรอ กำลังง่วงนอนนะเนี่ยเห็นไหมครับ อยู่ไอคอนสยามเขาเจ้าจัดกิจกรรมเอาสัตว์เลี้ยงมาให้ดูเลยนะท่านผู้ชม อยู่ชั้นสองเด้อเนี่ย แบ่แบ่ โอ้มามาแฮ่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  สองตัวเนาะน่าจะเป็นผัวเมียนะเนี่ย มันง่วงนอนแล้วเนี่ย ง่วงนอนแล้วครับ รบกวนหน่อยนะครับ น่าจะใหญ่สุดแค่นี้นะท่านผู้ชม ม้าแคะ แบ่กับห้องดังมากเลย นี่แหละครับความยิ่งใหญ่ ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยเมืองไทยไทยแลนด์เป็นแบบนี้ นี่ครับมีแต่ตึกสูงๆสวยๆงามๆเลย เห็นไหมครับ ความเจริญรุ่งเรือง เจริญมากๆประเทศไทยนี่มีเงินสร้างประเทศเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมนี่ นี่อยู่ชั้นสองไอคอนสยามนะครับเนี่ย โอ้โห เห็นไหมครับความเจริญของประเทศไทย เขาเจ้าทำกันแบบนี้เลยนี่ แม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็หล่อเลี้ยง คนประเทศไทย ได้ ได้ได้เงินเยอะมาก ได้ผลประโยชน์เยอะมาก ที่สุดคือไอคอนสยามนี่ครับท่านผู้ชม ไอคอนสยามเนี่ยจัดกิจกรรม ได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็เจริญระดับโลก มากๆเลย นี่ก็ตึกโรงแรม ของไอคอนสยามท่านผู้ชมนี่สองตึกเนี่ย ใหญ่ระดับโลก สูงระดับประเทศท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมครับโอ้โห นี่ก็ภายในไอคอนสยามชั้นสองท่านผู้ชมนี่ จะให้ดู โอ้สวยงามมากเลย นี่ครับ ชั้นสองไอคอนสยาม นี่ครับก็มีคนเดิน ช้อปปิ้ง อันนี้คือรูปอะไรท่านผู้ชมนี่ใครรู้บอกหน่อยนี่ ตีนก็เหมือนตีนมังกรตีนนกเนาะ นี่ครับ มีไข่ด้วย